สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Motor Channel ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเราสองคนนะครับมางานมหกรรมยานยนต์นะครับครั้งที่
ฮะ
38 หรือว่า Motor Expo นั่นเองครับ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยขนาดยังไม่เข้าไปชมเนี่ยนะพี่ใหญ่นะรู้สึกสดชื่นแล้วนะ
ครับผม สดชื่นเลยครับผม
เพราะเรามีน้องสาวข้างหลังอยู่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้
นะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับงานในครั้งนี้นะจัดขึ้นนะฮะด้วยมาตรการที่เข้มงวดเหมือนเดิม
แน่นอนนะครับผม ครับ
ของมาตรการของการควบคุมโรคนะครับโควิด -19 นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาชมงานเนี่ยนะครับ
ครับ
สบายใจได้เลยและมีขั้นตอนนะครับผมต่างๆ
อา
คอยดูแลกันอยู่นะครับผมและในปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์ก็คือ Time to Enjoy หรือมหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ครับพี่ใหญ่
อ๋อแน่นอนนะครับเพราะว่า
รักยานยนต์ไหมฮะ
แน่นอนครับทั้งเรื่องของรถนะเรื่องของคนนะครับสวยหมดเลยนะวันนี้นะครับผม
ครับ ตอนนี้เนี่ยอยากไปดูแล้วพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่านี้มีมหกรรมเนี่ยนะครับเรื่องของยานยนต์เรื่องของนวัตกรรม
ครับ
เรื่องของคนที่จะมาจับจองรถยนต์เนี่ยนะครับผมจะคึกคักขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ถูกต้อง ไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธรถจักรยานยนต์ YAMAHA ครับแน่นอนครับ big fan ของ YAMAHA เยอะแยะมากมายและพร้อมจะรู้เรื่องของข้อเสนอพิเศษรวมถึงรถรุ่นต่างๆด้วยแต่ก่อนอื่นครับผู้บริหารรอต้อนรับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยอลังการเหมือนเดิม Motor Expo ปีนี้ 2021 นะผมขอถามก่อนเลยว่าเรื่องของนวัตกรรมหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มาให้ชมกันตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างครับ
ปีนี้เราก็ขนรถมาครบถ้วนทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับเริ่มตั้งแต่รถที่สูงกว่า
ครับ
400 ซีซีหรือที่เราเรียกว่า Big Bike นะครับ
ครับ
บอกก่อนว่าโปรโมชั่นในงานก็คือเรามีฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ทุกรุ่น นอกจากนั้นก็ยังมี Gift Voucher ให้มูลค่าสูงสุดกว่า 60,000 บาท
โอ
สำหรั้บรถ Big Bike นะฮะ
ครับครับ
ทีนี้พอขยับมารถที่ต่ำกว่า 400 ซีซีบ้าง อยากจะขอเน้นย้ำเลยในกลุ่มรถสปอร์ต กลุ่มรถสปอร์ตเราเริ่มต้นจากตัวไฮไลท์ของเราก่อน ก็คือตัว XSR 155 ที่เป็นรถใครที่เป็นสายแบบรถ Heritage
อืม
Vintage ตัวนี้เอาไป custom แล้วสวยเลย แต่ว่าวันนี้เราจัดพิเศษให้ ถ้าเกิดคุณซื้อรถจักรยานยนต์ YAMAHA XSR จากผู้จำหน่ายเราทั่วประเทศโปรเดียวกันกับในงาน เรามี Gift Voucher ให้ 2,000 บาท
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยคนที่จองออนไลน์ผ่านทางออนไลน์ 100 ท่านแรกจะได้รับชุดแต่งซุสคัสตอมที่เราร่วมกับซุสคัสตอมนะครับเป็นสำนักแต่งชื่อดัง
อา ครับ ครับ
ออกแบบชุดแต่งนี้ขึ้นมาให้นะครับ มูลค่า 19,900 แล้วฟรีไปเลย
โอ้ โฮ
100 ท่านแรกยังไม่พออีกนะฮะ
ยังมีอีกครับ
ตัว R15 ที่เป็นรถสายสปอร์ต racing ของเรา
ครับ
เรามี gift voucher ให้อยู่แล้ว 3,000 บาท อันนี้ผู้จำหน่ายทั่วประเทศเหมือนกัน นอกจากนั้นเองคนที่จองออนไลน์ 100 คนแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะได้รับฟรีหมวกกันน็อกมูลค่า 2,400 บาทไปฟรีๆส่วนคนที่เป็นสาย
ครับ
naked sport naked นะครับ คือ MT15 อันนี้นอกจากจะมี gift voucher มูลค่า 7,000 บาทแล้ว คนที่จองออนไลน์เหมือนกัน 100 ท่านแรก จะได้รับเสื้อแจ็คเก็ตไทชิมูลค่า 6,400 บาทฟรีทันที
โอ้ โอ้โหฮะพี่โนบครับ
นะฮะ สุดท้ายน้องคนสุดท้องของ WR 155 ตัวนี้เพิ่งจะเปิดตัวสีใหม่ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีพิเศษขึ้นมาคือ
ครับ
ลาย Monster
ครับ
MotoGP ใครที่ซื้อจองเลยคนที่จองออนไลน์นะครับ 80 ท่านแรก ฟรีหมวกกันน็อก WR Series ให้มูลค่า
ครับ
1,900 บาท นอกจากนั้นเองเราก็ยังมีรถที่เป็นรถครอบครัว หรือว่าเป็นรถ automatic ที่มีโปรโมชั่นรออยู่ ยังไงก็เชิญที่บูธ YAMAHA
ครับ
เข้าสอบถามพนักงานขายได้ มีโปรโมชั่นอะไรยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ
โอ้โหพี่โนมครับข้อเสนอสุดพิเศษเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะเรียกว่าต้องตัดสินใจเลย
สนใจ
ไม่ต้องลังเลเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะช่องทางออนไลน์ก็ดีหรือว่ามาที่งานนี้ก็ได้
ได้
นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติกับรายการอะไรในวันนี้ขอบคุณครับพี่นพครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ห้ามพลาดครับคุณผู้ชมครับมาได้เลยครับที่บูธของ YAMAHA ครับ
โอ้โฮเมื่อกี้เดินมาทั่วหรือยังครับผม
ยังไม่ทั่วเลยพี่ใหญ่
โอ้โฮจุใจหรือยัง
ผมเนี่ยยังไม่จุใจแล้วโหผมแอบจองไปหลายแล้วนะ
อะไรครับรถเหรอครับผม
ของกินอยู่หลังบูธนี่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับพี่ใหญ่
<laughs> อ๋อเขาเรียกว่าการมาเดินเนี่ยเขาเรียกว่ามาเดินชมรถสวยๆแล้วนะครับยังมีเขาเรียกว่าเรื่องของความสุขต่างๆนานาอีกหลายอย่างเลยทีเดียว
ฮะ ใช่แล้วนะคุณผู้ชมลูกค้าทุกท่านสามารถจับจองรถนะภายในงานนี้พร้อมข้อเสนอพิเศษเยอะแยะมากมายแต่อย่างที่บอกไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะ
อืม ครับ เพราะวันนี้บอกว่ายังเดินไม่ครบนะ
ใช่แล้ว
ค่อนข้างใหญ่นะงานค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีรถค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่เปิดตัวกันวันนี้
ใช่แล้วนะครับผมติดตามนะฮะในรายการ Motor Channel นะครับทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 ฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมกับพี่ใหญ่ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ